ทำอย่างไรสถาบันชาติของเราถึงจะเกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรมประชาชนต้องรวมกลุ่มกันประสานกัน ภาคสามัคคีแล้วก็พาราดอนภาพ3ข้อต้องให้เกิดขึ้น ไม่มีแกนนำแต่จะมีตัวแทนในระบบตัวแทนก็คือว่าคุณต้องใช้อันนี้เป็นในระบอบประชาธิปไตยเขาไม่มีนะครับแกนนำ เขามีแต่ตัวแทนคุณเห็นไหมฮะเขาใช้คำว่าตัวสภาผู้แทนราษฎรตัวแทนราษฎรไม่ใช่สภาแกนนำราษฎรไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้กว่าคุณจะมีตัวแทนได้คุณต้องรวมกันเป็นปึกแผ่นก่อนใช่ไหมฮะเมื่อรวมปึกแผ่นได้ปั๊บทีนี้คุณก็ค่อยเลือกคนของคุณไปทำงานแทนที่คุณต้องการไม่ใช่ให้เขามาจัดตั้ง แล้วก็ลากคุณไปทำงานที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสดีที่เราจะต้องทำนะก็เรียกร้องไว้พี่น้องเรารวมกลุ่มกันแล้วก็เลือกตั้งหัวหน้านะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้เจอกันโดยสม่ำเสมอพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยสม่ำเสมอเดี๋ยวความคิดของคนเนี่ยแหละนะแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มคิดแล้วเดี๋ยวมันจะพอคิดแล้วเดี๋ยวมันจะตกตะกอนแล้วมันจะชักนำเป็นแรงผลักดันให้คุณไปทำอะไรเองนะครับแล้วก็เลือกหัวหน้าคุณนะ ไปคบกับกลุ่มอื่นเขาบ้างไม่ใช่อยู่กันแต่กลุ่มเองสมมติกลุ่มเรามี10คน20คน100คนก็แล้วแต่ก็อยู่กันแค่100คนเนี่ยไม่ได้นะฮะคุณต้องส่งตัวแทนคุณเนี่ยไปคุยกับกลุ่มอื่นเขาเชื่อมโยงให้เกิดสภาชั้นที่2เกิดการรวมอำนาจชั้นที่2ขึ้นมาให้ได้ชั้นที่2และชั้นที่3คือชั้นสูงสุดเนี่ยนะครับทำยังไงมันถึงจะเป็นรวมแบบนั้นนะครับ
ครับ
แล้วถ้าคุณรวมได้สักล้านคนถึงสมมติคะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดวันนี้ไม่ต้องรับการทหาร15ล้านคนนะผมฝันมากไปว่าผมรู้นะ15ล้านคนสมมติอ่ะ ล้านคนเนี่ยสมมติคุณรวมได้เป็นเครือข่ายแบบนี้สะท้อนเสียงของคุณได้อย่างเป็นระบบเนี่ยจากล่างขึ้นบนไอ้คนที่เป็นตัวแทนก็คือมีหน้าที่ไปพูดแค่นั้นเองว่าเสียงส่วนใหญ่ของพวกเราต้องการอะไรแค่นั้นนะครับผมเชื่อว่าคุณจะเป็นอำนาจที่สต็อปทุกอย่างหยุดได้ประเทศไทยจะจบสมบูรณ์เลย นะแล้วก็ไม่ได้ต้องยิงกันไม่ต้องอะไรเลยครับเพียงแต่คุณสถาปนาอำนาจคุณให้ได้ด้วยการรวมกลุ่มกันที่ผมบอกเนี่ยให้มันจริงจังหน่อยนะฮะแล้วก็ สุดประเทศอื่นๆนี่เขาสถาปนาอำนาจทั้งนั้นนะครับในอเมริกาก็มี union มีรัฐบาลเขาส่งเสริมให้จัดตั้งนะให้มี union มีอะไรแต่นั่นน่ะคุณหวังคนอย่างลิงคอนเนี่ยคงลำบากแล้วล่ะครับในยุคนี้คุณจะหวังโฮจิมินห์เนี่ยในยุคนี้ผมว่า
ครับ
โอ้โหคุณดูที่ในโลกนี้เกิดมากี่ปีฮะ มีกี่คนเองครับในโลกนี้มีกี่คนเองอย่างโฮจิมินห์อย่างเหมาเจ๋อตุงเนี่ยมีกี่คนนะ หรืออย่างเชกูล่ามีสักกี่คนนะ คนประชาชนในโลกนี้ 7,000 ล้านคนเนี่ยมีกี่คนนะที่เป็นคนนำแบบนั้นแล้วคุณยังหวังโอกาสมันจะมีสักเท่าไหร่คือคุณหวังจากตัวคุณเองดีไหมฮะเนี่ยทำแบบเนี้ยครับนะครับ
ครับครับ คุณโด่งยังมองว่าอดีตแกนนำนปชนี่ยัง มีโอกาสที่จะปรับท่วงทีในการนำแล้วก็สามารถที่จะดำเนินงานทางการเมืองโดยปรับปรุงขึ้นมายังพอไหวใช่ไหมครับ
ต้องมองอย่างนี้นะพี่มินสันคือต้องมองว่ายุทธศาสตร์นปชเนี่ยคุณมองให้ชัด เขาไม่ได้มียุทธศาสตร์ในเรื่องของการปฏิวัติประเทศไทยไม่มีครับ
ครับ
นปชวันนี้ยุทธศาสตร์ของเขาคือการเล่นการเมืองเท่านั้น นะคือตั้งพลังทางการเมืองแล้วเอาประชาชนสนับสนุนซึ่งวันนี้เขาก็ยังมีเครือข่ายครับ
ครับ
เพียงแต่น้อยลงแล้วถ้าทำดีๆเนี่ยเราไม่ได้ปฏิเสธการเมืองนะครับ วันหนึ่งที่เราเกิดวันหนึ่งเกิดมีการเลือกตั้งนะวันนั้นเราอาจจะใช้เขาในภาคการเมืองก็ได้นะครับ ซึ่งไม่เป็นต้องเป็นศัตรูกันเสมอไปนะฮะ ก็แล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่แต่ณวันนี้เขาไม่มีประโยชน์ วันนี้นปชไม่มีประโยชน์ไม่ต้องมาทำอะไรนะฮะ
ครับครับ
เพราะวันนี้เราต้องการเป้าหมายคือวันนี้ยุทธศาสตร์คือการปฏิวัติประเทศวันเมื่อนปชไม่ได้มีเป้าหมายตรงนี้คุณอย่ามานำมวลชนให้งง เดี๋ยวคุณก็พาเขาไปลพบุรีอีกนะเราจะไปเชียงใหม่คุณพาเลี้ยวไปไหนตรงไหนอีกนะฮะเพราะว่ายุทธศาสตร์คุณไม่ได้ต้องการไปเชียงใหม่กับเราคุณไปแค่นครสวรรค์ เพราะฉะนั้นคุณอย่าชวนใครขึ้นรถก็ขึ้นรถผมขึ้นมา3รอบแล้วก็พาลงนครสวรรค์3รอบนี่แหละนะ
ครับ
แล้วที่ผมจะไปเชียงใหม่ผมจะไปขึ้นรถคุณทำไมอีกทีหนึ่งคุณอย่าออกมาชวนคนได้ไหม เพราะกำลังผมเนี่ยผมต้องการพาเขาไปเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวถึงเชียงใหม่แล้วคุณจะไปเปิดท่ารถอะไรคุณตรงนั้นเป็นพรรคการเมืองแล้วคุณก็ว่ากันมานะครับ แต่วันนี้ยุทธศาสตร์ของนปชเราเห็นชัดเจนแล้วว่าเขาไม่มีความคิดเรื่องของการปฏิวัติประเทศไทยเด็ดขาดไม่มีครับ เป้าหมายหลักของเขาคือการแสวงหาอำนาจทางการเมืองเท่านั้นครับ
ก็ถ้าอย่างนี้ก็แนะนำให้ แกนนำในอดีตที่เป็นแกนนำนปชทั้งหมดเนี่ยปรับยุทธศาสตร์ ที่จะให้ไปสู่เป้าหมายโดยการปฏิวัติในสถานการณ์
ใช่ครับ ครับ
ปัจจุบันให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปฏิวัตินะครับ
ใช่ครับแล้วถ้านปชทำแบบนั้นนะครับจะส่งเสริมพวกที่ต้องการปฏิวัติวันนี้ด้วย
ครับ
วันนี้นปชถ้าไปต่อสู้ทางเศรษฐกิจสังคมยังรบกันได้ครับวันนี้ภายใต้กฎอัยการศึกคุณยังรบด้านเศรษฐกิจรบด้านสังคมได้คุณยังรบกับนายทุนผูกขาดได้ครับ มันก็ทำลายเขาเหมือนกันถูกไหมฮะ คือคุณไปแย่งลูกค้าเขามาคนหนึ่งเขาก็เสียไปคนหนึ่งแล้ว นะไปแย่งลูกค้าอมาตย์มาคนเขาอ่อนแอไปคนหนึ่งแล้วนะครับเพราะนั้นวันนี้คุณไปก่อให้เกิดเศรษฐกิจของเราเองแล้วเดี๋ยวพี่น้องเหล่านี้เขาแข็งแรงเขาสู้มาปฏิวัติประเทศแล้วเสร็จแล้วเขาแข็งแรงเดี๋ยวเขาก็มีแรงไปเลือกตั้งก็เลือกคุณอีก นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการยุทธศาสตร์จะทำวันนี้วิธีผมแนะนำให้คุณไปสู้ทางเศรษฐกิจและสังคมคุณทำมันจะได้เสริมกับพวกเราด้วยแต่ถ้าคุณมาสู้การเมืองเนี่ยคุณพูดยังไงเดี๋ยวมันก็ขัดแย้งกันแนวทางปฏิวัติอยู่ดีเพราะเราต้องการโค่นประยุทธ์ต้องการโค่นทหารวันนี้คุณก็ไปพูดว่าทหารโอเคให้รออย่าไปโค่นอย่างนี้ <laughs> มันขัดแย้งกันนะเพราะฉะนั้นอย่ามาขัดกันเลยนะผมไม่เคยว่านปชนะที่ผ่านมาช่างมันนะจบไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะไปพูดให้มันมีประโยชน์อะไรแต่ถ้าวันนี้คุณออกมาทำอย่างนี้มันขัดแย้งกันแล้วมันขัดขากันมันทำให้เราทำงานลำบากขึ้นครับไม่ใช่มาเจตนาจะว่าแต่เราก็แนะนำกันไปแบบเพื่อนกับเพื่อน
ก็หมายความว่าทางแกนนำทั้งหลายถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะปรับยุทธศาสตร์ขึ้นมาได้ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องเป็นสิ่งชำรุดทางประวัติศาสตร์ ถือว่า
ก็ถ้าปรับสถานไม่ได้ผมว่าก็เงียบดีกว่าครับอย่ามา
ไม่สามารถจะ <laughs> ครับก็
ทำการเมืองตอนนี้คุณยังไม่เหมาะนะยังไม่ใช่เวลาของคุณนะครับ
ครับผมคิดว่าอย่างนั้นเราก็ชัดเจนนะครับถ้าหากว่า แกนนำนปช.ยังมีความสามารถที่จะปรับยุทธศาสตร์ได้ก็ควรจะทำแต่ส่วนคุณจะมียุทธวิธีอะไรยังไงก็ ศึกษากันไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็อาจจะ มีปัญหาในการ ต้องรับปากเซ็น
ใช่ฮะ
MOU กับทหารบ้างอะไรบ้างก็ต้องหาวิธีเอาสติปัญญาตัวเองออกมาให้ได้
ใช่ เพราะฉะนั้น วันนี้ถึงเขาอยากจะร่วมขบวนปฏิวัติกับเราเขาก็ไปไม่ได้ครับเขาอยู่ในประเทศ
ครับ ไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะร่วมขบวนปฏิวัติคุณหนีออกมาเลยฮะออกมานอกประเทศมาสู้กันเลยจุดนี้เลยฮะ มาเลยฮะ
ครับโอเคเอานี้ก็เราก็ไม่บีบคั้นในวันนี้นะครับเป็นเพียงทัศนะจากคุณโด่ง
ครับ ครับ
อนันตชัยถึงเพื่อนพี่ทั้งหลายที่ร่วมมือกันมาก่อนเก่าเราก็ไม่ได้ทิ้งกันเราก็อยากฟัง ว่าเขาจะคิดยังไง เพราะฉะนั้นว่าวันนี้เราก็คุยกันมามากพอสมควรนะหลายประเด็นเต็มที่
ครับผม
ตั้งแต่ความขัดแย้งเบื้องบนสูงสุดซึ่งเราจะต้องติดตามกันไปจนถึงการขัดแย้งภายในวงการทหารแล้วเราก็จะต้องมาดูแลว่า ในตอนนี้ขบวนการต่างๆมันเคลื่อนหน้าค่อนข้างจะเร็วเร็วมากว่าการวางยุทธศาสตร์ของแต่ละฝ่ายเนี่ยน่าสนใจมาก และตอนนี้ก็ต้องอาศัยว่าพวกเรา วงในนะครับช่วยกันติดตาม แล้วก็เอาออกมากระจายเสียงกระจายข่าววิเคราะห์ข่าวให้กับท่านผู้ฟัง ทุกๆอาทิตย์
ครับ
ทีนี้ว่าเรามีเวลามาพอสมควรยังสบายๆอยู่ตอนนี้อยากให้คุณโด่งเนี่ยสรุปไปเลยว่า เรา
ก็
จะทำยังไงต่อคุณโด่งก็มีปัญหาส่วนตัวเว็บไซต์โดนปิดหรือว่าจะ
เรื่องเล็กนะ
เรื่องอะไร
ผมก็สู้เต็มที่เท่าที่ทำได้นะเฟซเปิดใหม่ก็ว่าไปนะพี่น้องก็เราก็ประเทศไทยไม่ใช่ของผมคนเดียวผมก็เต็มที่ของผมพี่น้องก็เต็มที่ของพี่น้องก็จะชนะกันเองนะในที่สุด
ครับ
ก็ผมฝากไว้อย่างนี้ว่าวันนี้เนี่ยมันศึกสามขั้วนะฮะซึ่งเราไม่ได้เป็นเอี่ยวกันสักขั้วหนึ่ง เราเป็นประชาชนที่อยู่ข้างนอกมานั่งกองเชียร์อยู่วันนี้ก็เราก็เชียร์มาตลอดอยู่แล้วทั้งชีวิตเรานะฮะมันจะเชียร์คุณทักษิณจะเชียร์ชอหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออีกฝั่งสลิ่มเขาก็มาเชียร์ ฝ่ายประชาธิปัตย์บ้างเชียร์สนธิบ้างแต่อย่างไรก็ตามนะวันนี้ เราจะต้อง อย่าประมาทนะไม่ว่าวันนี้ไอ้เสือสองตัวที่มันฟัดกันอยู่วันนี้มันไม่เป็นประโยชน์กับเราทั้งสองตัวนะครับ คือวันนี้ผมพูดแบบนี้เนี่ยประชาชนหลายท่านก็บอกงั้นก็เชียร์ประยุทธ์ดีไหม นะครับเชียร์ประยุทธ์ดีไหมนะฮะอันนี้ถ้าเป็นฝ่ายพรรคการเมืองเนี่ยเขาบอกก็เชียร์ประยุทธ์ดีครับ นะครับเพราะมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยในอนาคตเนี่ยมันก็จะราบรื่นนะแต่ในที่สุดแล้วกระบวนการทั้งหลายเนี่ยคุณอย่าลืมว่าสิ่งที่ประยุทธ์ทำอยู่วันนี้เนี่ยมันน่าเป็นห่วง นะครับการที่เขาจัดโครงสร้างไว้รอรับอนาคตเนี่ยคุณเห็นหรือยังฮะการแต่งตั้งข้าราชการขึ้นมาคุมอำนาจในที่ต่างๆการสละอำนาจประชาชนนะการบำรุงข้าราชการให้เข้มแข็งนะครับนี่เป็นโครงสร้างของฟาสซิสต์ในสมัยก่อนนะเผด็จการทหารอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งโครงสร้างนี้ผมถามว่า วันนี้ พรรคการเมืองเดือดร้อนไหม นะฮะถ้ามันเกิดโครงสร้างฟาสซิสต์ขึ้นมาจริงๆเขาไม่เดือดร้อนอะไรนะฮะเขาสามารถผนวกกับทหารแล้วก็สามารถปกครองเราในโครงสร้างนั้นได้ แต่ถ้าโครงสร้างนั้นมีจริงนั่นคือพูดเลวร้ายแต่ผมก็ไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะทำแบบนั้นหรอกนะฮะ แต่ถ้ามันแย่จริงๆเนี่ยวันนั้นเนี่ยประชาชนจะทำยังไง วันนี้ถ้าคุณยังนั่งประมาทโครงสร้างที่ประยุทธ์วางอยู่แล้วคุณบอก งั้นเชียร์ประยุทธ์ดีไหมนะครับจะได้คนไอ้เปรมไม่ต้องไปพูดแล้วครับอนาคตไม่มีแล้วล่ะฝั่งนู้น <laughs> ผมดูลำบาก วันนี้นะถ้าเราประยุทธ์แข็งแรงขึ้นมาได้นะสร้างโครงสร้างนี้สำเร็จ คุณไปดู ประเทศอย่างพม่านะครับนี่โครงสร้างเดียวกันประชาชนจะอยู่แบบไหนแล้วถ้าถึงวันนั้นนะผมบอกให้เลยนะ คุณจะลุกฮือขึ้นมาจะโงหัวขึ้นมาแบบวันนี้เนี่ยยากแหละครับ ยากเลยจะยากเป็น 3-4 เท่าจากวันนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คุณมีเวลาประมาณหนึ่งอะนะถ้าวันนี้เกิดว่าไปเกิดทำสำเร็จแล้วก็สร้างโครงสร้างนั้นสำเร็จ ผมนึกภาพไม่ออกนะครับ ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าใครจะงงหัวขึ้นมาจากเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับเพราะนั้นก็อย่านิ่งนอนใจมันไม่ใช่หน้าที่ใครครับ คือคุณอยากได้คุณต้องทำเองนั่นแหละมันไม่มีอะไรที่มันให้คนอื่นมานั่งทำให้คุณแล้วครับมันไม่มีหรอกครับพ่อพระนะครับถ้าเขาทำก็ต้องสนองประโยชน์เขาเอง นะคุณอย่าไปหวังอย่างโฮจิมินห์อย่างมันน้อยครับโอกาสมันน้อยเหลือเกินนะนั่งรอเทพเจ้าเลยนะฮะยากเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องฝากประชาชนต้องคิดวันนี้เรื่องส่วนตัวอาจจะต้องวางไว้ก่อนนะฮะ วางไว้ก่อนนะใครยังห่วงเรื่องทำมาหากินวันนี้นะฮะ บางทีเราน่าจะลุกขึ้นมาระบบที่ให้มันถูกต้องแล้วเดี๋ยวกลับไปทำมาหากินอย่างเต็มที่คุณไม่อยากมีชีวิตอย่างฝรั่งเขาบ้างเหรอครับอย่างสวีเดนที่พี่ชันอยู่เนี่ยระบบสังคมแบบนี้ทำไมเราจะมีไม่ได้ครับเรามีได้ครับ เรามีทรัพยากรมากกว่าสิงคโปร์ด้วยซ้ำ สิงคโปร์ไม่มีอะไรเลยครับเขาสามารถจะทำให้ประชากรเขามีความสุขได้แบบนั้นนะครับ เราทำได้ครับเราเป็นประเทศที่เจริญแล้วได้ครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำนะถ้าเราไม่ทำก็ไม่รู้ว่าใครจะทำผมทำหน้าที่ของผมอย่างดีที่สุดแล้วหมดทุกอย่างที่ผมจะทำได้แล้วตามกำลังของดาราคนหนึ่งที่มันมีเนี่ยนะครับได้แค่นี้นะพี่น้องประชาชนครับ ผมก็ทำเต็มที่ของผมหมดเนื้อตัวเนี่ยผมก็ทำของผมอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างทีนี้ก็คนอื่นแหละครับผมก็รอหวังเพราะผมคนเดียวทำไม่ได้นะครับไม่หนักได้แต่พูดอย่างเงี้ยนะได้แต่พูดไปวันๆอย่างเงี้ยครับก็ไม่รู้ความหวังมันอยู่ที่พี่น้องนะครับถ้าพี่น้องไม่พร้อมก็เลื่อนต่อไป แต่ผมก็ยังเป็นห่วงนะฮะว่าอนาคตจะเป็นยังไงถ้าคุณยังฝากความหวังไว้กับ รัฐบาลทหารซึ่งวันนี้ดูแล้ว เขาว่าผมเชื่อว่าเขาสร้างโครงสร้างนั้นแน่นะครับดูแล้วแนวโน้มเป็นอย่างนี้นะฮะฝากไว้ด้วยครับพี่เนื้อกันครับ
ครับขอบคุณคุณโด่งนะครับวันนี้สำหรับการส่งท้ายรายการของคุณโด่งก็ยังฝากความหวังการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยเอาไว้กับประชาชนทุกคนผมก็มีข่าวฝากนิดหน่อยที่อยากจะอ่านว่าพวกเสื้อแดงที่ญี่ปุ่นเนี่ยรวมตัวต้านคสช.อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ว่า
กลุ่มคุณเจี๊ยบครับ
ครับยื่นหนังสือญี่ปุ่นนะฮะกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ขอให้บังคับ เลิกบังคับใช้กฎอัยการศึกอันนี้ก็โอเคเราก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวต่างประเทศที่มีอิสระเสรีสามารถที่จะยื่นจดหมายไปยังหน่วยราชการหน่วยการเมืองของประเทศที่ตัวเองอยู่ก็หมายความว่าเป็นการเคลื่อนไหวของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศซึ่งอาจจะคล่องตัวมากกว่าคนไทยในประเทศในช่วงนี้ แต่ว่าเราก็ต้องติดตามว่าการปฏิเสธอำนาจคสช.ของคนไทยในต่างประเทศ ก็จะ เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่าอาทิตย์หน้านะครับคุณโด่ง จะต้องจับตาดูทางฝ่าย ประชาชน ทางฝ่ายทางม็อบสวนยางแล้วก็การเคลื่อนไหวของอำมาตย์อย่างละเอียดแล้วเราก็มาคุยกันต่อในวันศุกร์
ครับผม
หน้านะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ผมก็ดีเจมิดไนซันนะครับเป็นผู้ดำเนินการ
ครับ
ในรายการวิเคราะห์ สถานการณ์การเมืองในรายการชีพจรการเมืองนะครับประจำวันที่5กันยายน 2557 เวลาเริ่มมาตั้งแต่ 3 ทุ่มตอนนี้ก็ชั่วโมงครึ่งแล้วก็รบกวน เวลาของคุณโดนอนันตชัยอนันตเมธมาพอสมควรและก็ขอขอบคุณนะครับ คุณอัสเวนสกาอามินาแล้วก็ผู้รับฟังทุกท่านนะครับ ผมก็ขอยุติรายการไว้เพียงเท่านี้ในวันนี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ